เป็นกลิ่นเหรอคะ
ก็จะมีหลากหลาย อันนี้เติม
อ๋ออันนี้จะเป็นไซส์เล็กสุดป่ะคะ ค้างให้กล้องหน่อยพี่ครับ อันนี้คือเราไปเจออยู่ในรถเองเลยหรือว่าอยู่โรงงาน
โกดังที่รถขน
อ๋อรถจ้างมาขนมา
ตันนะ80 ล้านทั้งหมด
รวมทั้งหมด80 ล้าน
ประมาณ 200,000 ชิ้น 190,000
ทีนี้จะขยายผล ส่วนใหญ่ก็ขายกันเป็น ในโกดังเลย
โกดังเนี่ยก็ต้องเอามาที่
เป็นยาหยอด
เอาหยอด
ก็มาเรียงตามออเดอร์
พูดง่ายๆ ว่าเขาเนี่ยเป็นยี่ปั๊วใหญ่แล้วก็มาเรียงให้ยี่ปั๊วรายเล็กรายย่อยไป ท่านเคยไปมณฑลห้วยขวางไหมคะ มณฑลห้วยขวางเยอะมาก ค่ะคนสูบก็เยอะมาก
ต่อไปจะน้อยแล้วเพราะอยู่นี่หมด จับหมดแล้วมันจะน้อยลงไง
ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ให้ข้อมูล เราก็มีประโยชน์
ค่ะ
เราจะได้มีการสอน
ถ้าของกลางเหล่านี้จะนำไปถูกทำลายยังไงคะ
ส่งศุลกากร
ตอนนี้ตามกฎหมายในขั้นตอน
ทางศุลกรแล้วที่ทางศุลกรเขาทำลายไปทีทางไซเบอร์ไม่จับ
ผลคดีสิ้นสุด ศาลสั่ง ทำลายของกลาง
ไป
ครับก็จะดำเนินการตามระเบียบ ก็จะมี
ครับกรณีที่บุหรี่ไฟฟ้าที่ถืออยู่นะฮะ เราไม่ได้มีเจตนาเพื่อขายเพื่อจำหน่าย
แต่เอามาสูบ
ตรงนี้ มันไม่ผิดตามพรบศุลกากรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้มีเจตนาเพื่อจำหน่ายนะฮะแต่จะผิดตามพรบยาสูบในกรณีที่คุณสูบในที่ที่ห้ามสูบใช่ไหมครับครับ
แต่ถ้าเขามีและเขาเอาไปสูบในที่ที่ให้สูบผิดไหมคะ
สูบในที่ห้าม ที่อนุญาตใช่ไหมครับอันนี้ไม่ผิดครับไม่ผิดเฉพาะคนสูบนะแต่คนที่จำหน่ายผิด
แล้วถ้าคนสูบเขามีอุปกรณ์ที่เหมือนเขาก็ซื้อจากพวกอย่างนี้เขาผิดไหมคะ
คนสูบมีอุปกรณ์ก็นี้ไงแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณมีและมีหลายชิ้นหลายมีเจตนาเพื่อไปจำหน่ายต่ออย่างนี้ไม่ได้
พูดง่ายๆคือถ้ามีอันเดียวสามารถนั่งสูบในจุดที่คนอนุญาตที่เขาอนุญาตให้สูบเนี่ยคือไม่ผิด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติไม่ผิด
อันเดียวกันครับ
ค่ะแต่ถ้าคุณมีครอบครองหลายอันหลายอัน
มีเจตนา
มีเจตนา
ใช่ใช่ครับ
ค่ะคือมันเป็นข้อสับสนที่ตอนนี้มันมี
แต่ว่ายังไงร้านค้าต่างๆนี่ยังไงต้องผิดอยู่แล้วฮะหรือผู้ครอบครองนะครับเพื่อมีเจตนา
ร้านค้าต่างๆเนี่ยขายไม่ได้แน่
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะท้องที่ไหนก็ขายไม่ได้แน่
ครับยืนยันครับ
อย่างนี้มันเป็นความเหมือนย้อนแย้งในทางกฎหมายนะคะเพราะว่านี่เมื่อขายไม่ได้แต่ว่าสูบได้อย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ย้อนแย้งครับ เพราะว่าไอ้เขาควบคุมอยู่แล้วว่าสินค้านี่ห้ามนำเข้ามานะครับพอห้ามนำเข้ามาเนี่ยไอ้ร้านต่างๆเนี่ยก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเข้ามาไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาในกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ควบคุมผู้สูบ เข้าใจไหมฮะเพราะว่าผู้สูบเนี่ยเขาไปควบคุมตามพรบยาสูบอยู่แล้วเห็นไหม
เขาควบคุมคนขายแต่ทีนี้คนสูบไปซื้อของผิดกฎหมายที่ห้ามนำเข้ามาสูบ
ครับ ครับ
แต่คนสูบตอนสูบไม่ผิด
ไม่ผิดหรอผิด
ตอนสูบก็ผิดพรบยาสูบไหมครับที่ผมพูด
แต่ถ้านั่งสูบในที่ให้สูบ
ถ้าสูบในที่ที่ให้สูบได้
ไม่เป็นไรสูบได้ตรงนี้
มันเหมือนย้อนแย้งไงพี่คือปัญหาปัญหาอันเนี้ย
ครับนี่แหละฮะมันเป็นช่องว่างของกฎหมายอยู่ครับครับนี่แหละครับ
เราจะมีการคุยกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหม
เอาแน่นอนครับตอนนี้ทาง รัฐบาลเนี่ยมีการ ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะแก้ตรงนี้อยู่ฮะ นี่แหละครับ ครับ
อืมโอเค
และที่บอกว่ามาตรา264ของพรบศุลกากรเนี่ยก็คือมีเหมือนกับมีสิ่งผิดกฎหมายก็คือบุหรี่ไฟฟ้าไว้246นะครับ
246 246 ครับ
ทีนี้มันก็เหมือนกับว่า
นี่เขาบอกอย่างนี้ฮะ ในกฎหมายเขาบอกชัดเจนท่านจะเห็นนะครับว่ากรณีครอบครองหรือรับไว้ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเป็นความผิดซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายหรือนะครับหรือเอาไปเสียเนี่ยครับหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งเป็นอันตรายนะครับซึ่งเป็นอันตรายนะครับ ในการสูบเนี่ยแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักรเนี่ยนะครับโดยนะครับ โดยมีเกี่ยวกับมันจะเข้าข้อกฎหมายตามพรบศุลกากรที่เราบอก 2560 มาตรา 246 วรรค 1ต้องระวังโทษไม่เกิน 5 ปีนะครับหรือปรับไม่เกิน 4 เท่าของราคานะจำทั้งปรับอันนี้มันจะเข้าตามที่ท่านถามไง
อันนี้ก็คือคนที่สูบจะสามารถดำเนินคดีในข้อหานี้ได้ถูกต้องไหมครับ
ท่านถาม มันจะเข้าใช่ครับถ้าไปเข้าตามของพรบยาสูบด้วยแล้วก็พรบที่ท่านรองว่าเมื่อกี้นะครับศุลกากร
กรณีของชาวต่างชาติตอนนี้มาเยอะที่เมืองไทยแล้วเขาก็บ้านไม่รู้ว่าบ้านเขาถูกหรือผิดแต่เขาก็สูบกันเรื่อยไปเนี่ย โดยเฉพาะมณฑลห้วยขวางเนี่ยเยอะมากแบบนี้เนี่ยถ้าตำรวจเจอถ้าเขาสูบในที่ที่ไม่ใช่ที่ให้สูบเนี่ยเขาทำผิด
ครับ ถูกครับครับ
โอเคเข้าใจค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ้าเขานำเข้ามาจากต่างประเทศ แต่ว่าบอกว่านำมาเพื่อสูบ
ผิดไหมคะ
พกพามาของส่วนตัว
ผิดไหมคะ เหมือน
พามาเองจากต่างประเทศ
อย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าไม่ได้นำมาจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นำเข้าใช่ไหมครับ
คือเขามาเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วเขามี
เอามาเที่ยวแล้วก็พกมา สมมติประเทศของเขาไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วเขาเข้า
ก็อันนี้มันจะเข้าต้องห้ามนะครับต้องห้ามห้ามนำเข้าเนี่ย
ของ ศุลกากรอ๋อ
ตั้งแต่ศุลกากรอยู่แล้วครับ
โอเค
ครับ
ได้แต่ก็แสดงว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวไทยเนี่ยใครที่มีบุหรี่ไฟฟ้าหรือน้ำยาเนี่ยให้
ตั้งแต่ ผ่านเข้ามา ใช่ใช่ใช่
ระวังเพราะผิดกฎหมายบ้านเรา
ถูกตั้งแต่นำเข้าอยู่
โอเคแต่คนบ้านเราเนี่ยถ้ามีแล้วไปสูบในที่ให้สูบไม่
ที่ให้สูบ
ครับ
ผิด
ครับมันเป็นช่องว่างของ
โอเค
แล้วถ้าอย่างนั้นนักท่องเที่ยวเขาอ้างได้ไหมว่าเฮ้ยอาจจะซื้อที่ไทยมาไม่ได้นำเข้ามา
กฎหมายอยู่ ครับ ครับก็นี่แหละครับที่เป็นข่าวก็ว่าอ้างอย่างนี้แหละครับ
โอ้ปวดหัวด้วยแบบนี้
นี่แหละครับ